นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับผมเข้าฉายวันที่สิบ หมอปลาวาฬนะครับ อย่าลืมนะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ วันนี้วันที่แปดแล้วนะครับ เป็นไงครับ ชุดจะไปดูหมอปลาวาฬผมโคตรเท่อะ นะฮะ อันนี้คือชุดจะไปดูหมอปลาวาฬนะฮะ ไปดูกัน โคตรเท่ ใกล้แล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับ หมอปลาวาฬ วันที่สิบเข้าโรงเจอกันนะครับ อย่าลืมเอาแฟนไปด้วยนะ เดี๋ยวไม่เห็น เฮ้ย ผมไปคนเดียวนี่ว่า ใช่ป่ะ นะครับ ดูชุด โคตรเท่ เป็นโสดก็ดี ไม่เคยเจ็บ อ่ะ ครับจะเล่นมุกอะไรเดี๋ยวเนี่ย ก็สไตล์ชีวิตคนโสดแหละครับ ดูนะฮะ โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่อะรู้จักไหมครับ professional อ่ะ ใช่ปะวะ นั่นแหละ ตามนั้น ก็อย่าลืมนะครับผม วันที่สิบ เข้าฉายนะครับ หมอปลาวาฬ อย่าลืมไปดูกันนะ อย่าลืมเอาแฟนไปด้วย เดี๋ยวเขาจะแย่งเปา อาจจะเจอผมนะครับ วันที่สิบ ช่วงบ่าย เจอกันนะครับ สามารถ จองคิว ไปดูหนังได้เด้อ ฮึดฮึดฮึด <coughs> ผมไม่มั่นใจชุดผมเลยอะ เพื่อนๆว่าชุดผมเท่ไหม ชุดผมหล่อไหม นะครับ ไป ชุดผมผมไม่มั่นใจเลยอะมันตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน ดูให้ผมหน่อย ชุดผมมันใหญ่เกินไปอะ เนี่ยผมก็ผมก็ได้ล็อกในด้วยนะ เป็นไง ชุดผม ผมไม่รู้ว่าผมจะแต่งตัวแนวไหนอะทุกคนช่วยคอมเมนต์ได้ไหมว่าผมตัวเล็กอะผมผมตัวเล็กอะ ผมตัวเล็กอะผมต้องแต่งตัวยังไงอะผมแต่งตัวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะ เพื่อนๆก็แนะนำผมด้วยด้วย ว่าเออใส่ เสื้อแนวไหนใส่กางเกงแนวไหนถึงจะดูดีครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ได้เด้อ เดี๋ยวผมเอาไปแต่งแล้วเอามาให้ดู ว่ามันจะเท่เหมือนที่ทุกคนแนะนำมาหรือเปล่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ผมมาเล่นๆนะ ผมไม่ได้มาจริงจัง โอเคปะ ไปนะ อย่าลืมวันที่สิบเจอกันหมอปลาวาฬ โรงหนังเมเจอร์ เซ็นทรัลอุดรธานี ไปละ จุ๊บๆ